ชาวมงโกเลียมีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์และออนไซต์เช่นเดียวกับประเทศไทยหลังจากการระบาดใหญ่เมื่อ2ปีก่อนบางคนยังกังวลเกี่ยวกับการส่งลูกไปโรงเรียนท่ามกลางการเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ขณะที่บางส่วนเชื่อว่าจําเป็นต้องอยู่ร่วมกับไวรัสชนิดนี้ให้ได้การเปิดโรงเรียนสามารถทําได้และสามารถจะส่งลูกไปโรงเรียนได้เหมือนกัน ปัจจุบันมองโกเลียเลื่อนเปิดการศึกษามาแล้ว2ปีและใช้ระบบการศึกษาออนไลน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดประชาชนในมองโกเลียเล่าว่าเป็นเวลา2ปีแล้วที่การระบาดใหญ่และการศึกษาของนักเรียนล่าช้าไปโรงเรียนเริ่มต้นถูกต้องในด้านหนึ่งโดยผู้ปกครองและบุคลากรทางศึกษาต่างก็มีมุมมองแตกต่างกันไปสิ่งสําคัญคือต้องมีสุขานามายัยรักษาระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือและถึงเวลาที่เราจะต้องเรียนรู้การอยู่ร่วมกับโควิด тэвэр тэр шиалтхай хүн гэдэг билээ содараса ส่วนประชาชนอีกคนก็บอกว่าโรงเรียนควรจะเปิดได้แล้วเพราะเป็นเรื่องยากมากที่จะให้ลูกอยู่บ้านทั้งวันเด็กอายุต่ำกว่า12ปีซึ่งไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่กล่าวว่าไวรัสสายพันธเดลตา้าแพร่กระจายและเป็นอันตรายตอนนี้เราต้องปรับตัวให้เข้ากับโรคปฏิบัติตามกฎส่งลูกไปโรงเรียนและเข้าสังคมได้เราไม่ได้อะไรจากการอยู่บ้านเลยและเราก็ไม่ชนะอะไรเขาคิดว่ามันผิดที่จะต้องเรียนออนไลน์ทุกวันเพราะลูกของเขาเคยได้คะแนน90คะแนนเต็มแต่แย่ลงทุกวันวันนี้เมื่อย่างเข้าสู่การเรียนออนไลน์ ลูกๆต้องอยู่กับบ้านแต่พ่อแม่ก็ต้องไปหาหรายได้พวกเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้ครูโทรมาบอกว่าเราควรช่วยกันทําการบ้านและเรียนไปด้วยกันด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับการพยายามสอนออนไลน์แต่มันทําได้ไม่มีประสิทธิภาพ ส่วนชาวบ้านอีกคนบอกว่าเขามีความรัวยอย่างมากต่อไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมีจํานวนเพิ่มขึ้นทุกวันถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ลูกเรียนออนไลน์มากกว่าเพราะสามารถจะเรียนได้ทุกที่และเด็กเองก็มีความเสี่ยงสูงแม้การศึกษาจะล่าช้าออกไปแต่พวกเขาก็ไม่สามารถรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ дата зээсээд байгаа болохоор явуул бүх төв боловсруулалт өгч สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกลเคมีคอนสนใจติดต่อคุณเกรียงไกล095-460-5580